สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูใหม่นะคะ วันนี้จะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ นั่นก็คือการประดิษฐ์เม่นน้อยนะคะ จากนิ้วมือของเราค่ะ ค่ะ นี่นะคะเป็นภาพตัวอย่างกิจกรรมในวันนี้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะอยู่ในชุดอุปกรณ์นะคะ ที่คุณครูเตรียมให้นะคะ ชุดนี้ค่ะก็จะมีเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าก่อนที่เราจะประดิษฐ์เม่นน้อยเนี่ยมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะวัสดุอุปกรณ์นะคะในการประดิษฐ์เม่นนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ กระดาษสีน้ำตาลนะคะ ขนาดเท่านี้นะคะจำนวน4แผ่นค่ะ ก็จะอยู่ในถุงอุปกรณ์ศิลปะที่จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะกระดาษสีเปลือกไข่นะคะ ไว้สำหรับทำตัวเม่นค่ะ ก็จะมีตานะคะ ตาดุกดิก1คู่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ท่านผู้ปกครองต้องเตรียมเองนะคะ ไว้สำหรับให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ก็จะมีกาวค่ะ กาวแท่งแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้ค่ะ ดินสอค่ะ ไว้สำหรับวาดค่ะ ปากกาเมจิกนะคะ สีดำนะคะ หรือกับสีแดงค่ะ ไว้สำหรับวาดตานะคะ แล้วก็วาดปากจมูกค่ะ อันนี้นะคะเป็นกรรไกรนะคะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการประดิษฐ์เม่นค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวาดส่วนของด้านหลังนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะที่เป็นหนามแหลมของตัวเม่นนะคะ แล้วก็จะใช้มือของเรานะคะทาบลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใช้ดินสอนะคะ ในการวาดตามลักษณะนิ้วมือของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆสามารถวาดทั้ง4กระดาษใส่กระดาษทั้ง4แผ่นเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเด็กๆจะใช้การทาบกระดาษนะคะ ซ้อนกระดาษกันก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะตัดครั้งเดียวนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดค่ะ ตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยนะคะ การใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรสำหรับเด็กๆก็จะเป็นกรรไกรหัวมนนะคะ ผู้ปกครองสามารถดูแลนะคะ ช่วยเด็กๆในการตัดได้ค่ะ เด็กๆต้องระวังในการใช้กรรไกรนะคะ เพราะว่ากรรไกรนะคะ มีความคมค่ะ และค่อนข้างอันตรายนะคะ ผู้ปกครองควรดูแลอย่างใกล้ชิดในการทำกิจกรรมค่ะ หลังจากที่เราตัดแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทั้งเหมือนกันทั้งหมด4แผ่นนะคะ แล้วก็จะมาติดกันเลยค่ะ สังเกตนะคะ ใช้ส่วนของ นิ้วก้อยนะคะ ตรงนี้ไหมคะ ส่วนของนิ้วก้อยเด็กๆนะคะ จะชนกันค่ะ ชนกันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะ ติดกาวค่ะ แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาทาบติดแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในส่วนของชิ้นแรกนะคะ ชิ้นที่2ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของ นิ้วก้อยเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราได้ทั้งสองชิ้นส่วนแล้วนะคะ รอให้กาวแห้งสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาทั้งสองชิ้นส่วนนะคะ มาประกบกันค่ะ เราก็จะทากาว กับชิ้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ชิ้นที่อยู่ด้านล่างคือชิ้นที่ ขนาดตรงนี้ค่ะ จะกว้างกว่านะคะ ก็จะเอา ชิ้นที่เราทำตอนแรกนะคะ มาประกบค่ะ แปะลงไปเลยนะคะ ค่ะ เราได้ส่วนของด้านหลังแล้วนะคะ ส่วนแผงของเม่นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการประกอบตัวเม่นค่ะ นั่นก็คือเราจะเอา กระดาษนะคะ ที่เราตัดเป็นรูปตัวเม่นไว้ให้เด็กๆนะคะ มาติดค่ะ กระดาษสีเปลือกไข่นะคะ ติดลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ใช้การกะระยะนะคะ กึ่งกลางนะคะ ให้ส่วนของขาเม่นนะคะ เลย สีน้ำตาลลงไปสักนิดนึงนะคะ ไม่เห็นสีน้ำตาลนะคะ เห็นไหมคะ เราได้ส่วนของตัวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะติดส่วนของตานะคะ ใช้ตาตุ๊กตาหรือตาดุกดิกนะคะ ที่แจกให้นะคะ ติดลงไปได้เลยนะคะ ใช้กาวติดลงไปได้เลยนะคะ เมื่อเราติดตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ วาด ใบหน้าให้กับเม่นนะคะ เราได้ตาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะวาดจมูกแล้วก็ปากค่ะ อาจจะใช้สีดำเลยหรือว่าอาจจะใช้สีแดงนะคะ แต้มสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีสีสันค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เห็นไหมคะ เราได้ขาเม่นสองข้างแล้วใช่ไหมคะ เม่นมีกี่ขาคะเด็กๆ สี่ขาใช่ไหมคะ เราก็จะวาดเพิ่มอีก สองขานะคะ โดยใช้ ปากกาสีน้ำเงินสีดำนะคะ หรือว่าใช้ดินสอวาดก็ได้นะคะ ค่ะ เม่นของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วเม่นของเด็กๆล่ะคะ มีหน้าตาเป็นยังไง อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนะคะ ขอบคุณค่ะ